เราจะออกแบบยังไงก็ได้นะครับ ให้เอาง่ายๆคือให้มืดให้ปลอดภัยให้บินได้เร็วที่สุด คือนกจะบินจากชั้นสามแล้วก็เลี้ยวตามเข็มนาฬิกาอย่างที่บอกนะครับ
Still go, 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 yo, go, go, slow, go, still go, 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 still go, I never answer to no, man, I still go, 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 go.
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับช่างทีพีดีการก่อสร้างนะครับรับสร้างบ้านนกนางแอ่นกินรังนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่จังหวัด เพชรบุรีนะครับที่เห็นด้านหลังนะครับจะเป็นบ้านนกนะครับขนาดแปดคูณสิบหกนะครับจำนวนทั้งหมดนะห้าชั้นนะครับที่ขออนุญาตมาห้าชั้นนะครับเดี๋ยวจะอธิบายแบบคร่าวๆนะครับก็คือชั้นหนึ่งที่เห็นตรงนี้นะครับก็จะมีหนึ่งห้องนอนนะครับหนึ่งห้องน้ำแล้วก็มีห้องควบคุมนะครับชั้นสองเลี้ยงนกนะครับชั้นสามเลี้ยงนกนะครับชั้นสี่เลี้ยงนกนะครับชั้นห้านะครับจะเป็น แล้วก็เป็นดาดฟ้านะครับดาดฟ้าครับอันนี้คือคร่าวๆส่วนราคานะครับเดี๋ยวผมจะไปบอกราคาท้ายคลิปนะครับขอให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปดูข้างในนะครับเผื่อจะได้เก็บเป็นความรู้นะครับ ไปกันเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวตามไปเลยครับ วันนี้นะครับเราก็สร้างตึกเสร็จแล้วนะครับใช้เวลาทั้งหมดประมาณเก้าเดือนนะครับตั้งแต่เริ่มฐานรากนะครับตัวเสาบ้านนกนะครับมีทั้งหมดสิบห้าต้นนะครับใช้เสาเข็มทั้งหมดยี่สิบสี่ต้นนะครับลึกยี่สิบสองเมตรนะครับเป็นเสาเข็มแบบ ต่อเชื่อมนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันชัดๆนะครับด้านในนะครับนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับหลังนั้นนะครับจะเป็นบ้านนกเนี่ย อันนี้เวลาเวลาประมาณห้าโมงกว่าจะหกโมงนะครับจะเห็นไหมครับว่าเพื่อนๆจะเห็นไหมว่าจะมีนกนะครับนกนางแอ่นนะครับบินผ่านนะหลังนี้นะครับนกเยอะมากนะครับนกก็จะบินผ่านผ่านอยู่อย่างเงี้ย ทั้งวันนะครับทั้งเช้าทั้งเย็นเนี่ยเนี่ยรอบบ้านเนี่ยข้างหลังนี่เป็นทุ่งนานะครับแถวนี้ละแวกนี้มีบ้านนกเยอะนะครับพื้นที่โล่งอย่างนี้นะครับมีนกแบบนี้นะครับสร้างตึกใหญ่ขนาดนี้นะครับไม่น่าเป็นห่วงนะครับระยะยาวนี่ยืนหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับก็มืดแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาดูด้านในนะครับคือห้องควบคุมจะเป็นลักษณะนี้นะครับเลี้ยวขวาขึ้นไปจะเห็นประตูทางเข้าบ้านนกเลยนะครับในส่วนของใต้บันไดเนี่ยเราจะตั้งพวกระบบน้ำนะครับปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับปั๊มน้ำพ่นหมอกแรงดันสูงนะครับถังน้ำนะครับถังน้ำหนึ่งถังนะครับแล้วก็มีเครื่องกรองน้ำเนี่ยชุดนี้จะเป็นเรื่องน้ำนะครับแล้วก็จะมีระบบ ไฟฟ้าช็อตประตูนกนะครับด้านบนนะครับมีกล้องวงจรปิดนะครับ ตัวพูดถึงปั๊มน้ำก่อนนะครับปั๊มน้ำพ่นแรงดันสูงตัวนี้จะปั๊มแล้วก็พ่นระหว่างชั้นชั้นหนึ่ง ชั้นสองชั้นสามนะครับแล้วก็ปั๊มเหลืองๆตัวนี้จะเป็นปั๊มน้ำที่สูบน้ำขึ้นไปจ่ายให้พ่นหมอกอัลตราโซนิกนะครับแล้วก็จะเป็นปั๊มน้ำที่ใช้อาบน้ำในห้องนอนนะครับระบบขั้นตอนการเดินนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับน้ำน้ำออกจากถังนะครับเข้าปั๊มแล้วออกไปจ่ายทั่วไปนะครับแต่พ่นหมอกแรงดันสูงนะครับเราจะไม่ไม่ต่อผ่านปั๊มก็คือน้ำออกจากถังแล้วก็ปล่อยธรรมชาตินะครับเข้าไอ้ปั๊มแรงดันสูงนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคครับนี่ก็เริ่มแรกเลยนะครับก็จะมีระบบทำความชื้นอย่างที่ผมบอกนะครับพ่นหมอกแรงดันสูงนะครับเดินท่อตามผนังนะครับลงมาจากผนังเนี่ยลงมาจากไม้นะครับเจ็ดสิบเซนนะครับ แล้วก็จะมีเนี่ยนะครับปั๊มพ่นหมอกอัลตราโซนิกนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ แล้วก็มีปลั๊กสำรองไว้ให้นะครับ โอเคนะครับเวลาที่ความชื้นขาดนะครับอันนี้ความชื้นนะครับผมตั้งไว้อยู่ที่ แปดสิบถึงแปดสิบห้า นะครับอันนี้ เจ็ดสิบสี่ ความชื้นมันจะขาดนะครับเพราะเนื่องจากผมเปิดประตูเข้ามาถ่ายคลิปความชื้นเลยตกนะความชื้นขาดเมื่อไหร่นะครับเครื่องทำความชื้นจะทำงานนะครับหัวพ่นหมอกไอ้ตัวนี้นะครับแรงดันสูงไอ้ที่ว่าเนี่ย ที่ผมใช้เลือกใช้เป็นหัวเบอร์สองนะครับเขาก็จะทำงานทันทีนะครับซึ่งใช้เวลาไม่เกิน สิบห้า นาที สิบถึงสิบห้า นาทีเนี่ยความชื้นไอ้แปดสิบถึงแปดสิบห้า นี่สบายมากนะครับแต่ต้องมีอุปกรณ์ทั้งหมดอะ สองแบบนะครับก็ต้องมีแรงดันสูงกับมีอัลตราโซนิกแต่ถ้ามีแต่แรงดันสูงอะเราทำได้ก็จริงแต่มันความชื้นมันจะหายไวนะครับก็โอเคเดี๋ยวเดินขึ้นไปดูชั้นสองนะครับ ตรงนี้ที่เห็นนะครับก็จะมีขี้นกนะครับเอาขี้นกมาวางระหว่างชั้นนะครับสองล็อกประมาณกระสอบหนึ่งนะครับแล้วเราแอมโมเนียใส่คนนะครับเอาน้ำใส่นิดๆแล้วคนนะครับให้สวยนะครับเดี๋ยวผมพาเดินขึ้นชั้นสองนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีลำโพงนำทางเนี่ยไอ้ที่ผมบอกว่าหัวใจหลักคือลำโพงเนี่ยลำโพงมันจะอยู่ทุกสี่เมตรนะครับลำโพงนำหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวเนี่ยมีลำโพงนำทางหมดทีเนี้ยชั้นสองเนี่ยมันจะเป็นแบบลิฟต์ผสมช่องบันไดนะครับอันนี้เรามองขึ้นไปเราจะเห็นไปถึงหลังคานะครับหลังคาข้างบนเลยนะครับที่เห็นอยู่เนี่ยคือเป็นสายไฟของกล้องนะครับเป็นสายไฟของกล้องวงจรปิดตัวนี้นะครับเวลาที่เราอยากจะดูจุดไหนนะครับไม่ได้ใช้กล้องแบบหมุนแบบหมุนเนี่ยเมื่อก่อนก็ใช้นะครับแต่เวลาหมุนเยอะๆเนี่ยภาพมันสะดุดภาพมันติดก็เลยเอาแบบพลิกตายพลิกตายแล้วก็อยากดูมุมไหนอยากเห็นมุมไหนก็ค่อยมาเลื่อนตอนที่เรามา service ตอนที่เรามาปรับปรุงค่อยมาเลื่อนเนี่ยสบายมากครับเอาไปใช้ได้นะครับวิธีการเนี่ยเนี่ยมันย้ายเข้าย้ายออกสบายนะครับอยากเห็นตรงไหนเราก็หมุนเอานะครับเราเปิดในจอโทรศัพท์เราก็หมุนเอาทำงานคนเดียวนะครับไม่ต้องมาหลายคนนะพาเดินดูนะครับตู้นี้นะครับเป็นตู้ ของ ดี วี อาร์ นะครับ ดี วี อาร์ ของไอตัว กล้องวงจรปิดนะผมก็เลื่อนขึ้นมาไว้ระหว่างชั้นสองนะครับถ้าเอาไปข้างล่างเลยต่อสายมันไม่ค่อยเสถียรนะครับภาพมันไม่ค่อยชัดภาพมันมาบ้างไม่มาบ้างนะครับผมเลยแก้ปัญหาเอามาไว้ที่ชั้นสองให้เป็น center มันนะครับจะเป็นหอนกหรือเป็นข้างล่างก็ดูได้สบายนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ อันนี้เราเรียกว่า partition นะครับคือเราบังคับให้นกบินนะครับอันนี้ชั้นสอง นกจะบินลงมาเนี่ยเนี่ยลงมาทางบันไดนะครับคือนกจะบินจากชั้นสามแล้วก็เลี้ยวตามเข็มนาฬิกาอย่างที่บอกนะครับเลี้ยวมาอย่างนี้นะครับก็จะเลี้ยวไปจุดนั้นนะครับแล้วก็บินเข้าไปนอนอยู่บริเวณนั้นนะครับตรงนี้ทางหน้าก็คือบันไดชั้นหนึ่งนกเนี่ยจะบินลักษณะนี้ บินตามลำโพงนำเนี่ยปื๊ดแล้วก็เลี้ยว ขวาเข้าไปนะครับบริเวณนี้ก็จะมีนกนะครับการออกแบบตึกของผมก็อยู่ลักษณะนี้ประมาณนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับมีพัดลมดูดอากาศชั้นละสองตัวนะครับมีตู้เรียบร้อยขี้นกนะครับวางระหว่างชั้นเนี่ยขึ้นมาดูบ้านเห็นไหมครับเราวางทุกล็อกล็อกนึงมีขี้นกใส่แอมโมเนียแบบกระสอบนะครับมีก๊อกน้ำทุกจุดนะครับใช้งานได้ปกตินะครับกรณีล้างไม้ล้างมือนะครับล้างเครื่องไม้เครื่องมือเลอะนะครับพอล้างมากน้ำจะไหลไปตามรางนะครับไปลงไอ้ท่อระบายน้ำเหมือนเคยนะครับเดี๋ยวผมพาเดินขึ้นไปดูชั้นสามนะครับตรงนี้นะครับเราเดินมาจากชั้นสองนะครับเดินตรงมาเนี่ยจะออกหอนกนะครับตรงนี้ แล้วส่วนตรงนี้คือที่นอนนกนะครับเดี๋ยวผมพาเดินไปดูจากหอนกไล่ลงมาดีกว่านะครับหลังนี้นะครับจะทำเป็นหอนกแบบ open loop นะครับ โอเคนะครับที่เราอยู่กันเนี่ยอยู่บริเวณหอนกนะครับเป็นหอขนาดสี่คูณแปดนะครับมีเปิดหลังคา open loop นะครับหลังคาตรงนี้ผมเปิดอยู่กว้างหนึ่งเมตรนะครับยาวสองเมตรยี่สิบนะครับยาวสองเมตรยี่สิบข้างล่างนะครับ ข้างล่างของ Open Loop เนี่ยผมจะทำเป็นอ่างน้ำนะครับแล้วก็มีท่อระบายน้ำนะครับไว้ สองสาม จุดนะครับก็คือกะว่าฝนตกถ้าลมไม่แรงนะครับคือว่ามันจะลงในอ่างหรือถ้าลมแรงมากๆมันอาจจะกระเซ็นออกไปด้านนอกนะครับแล้วก็มีไอ้ระบบไฟฟ้าช็อตศัตรูนกนะครับวางไว้เห็นไม้ตรงนี้ไหมครับไม้เนี่ยติดด้วยสลิงสเตนเลสนะครับอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็มีลำโพงนอกบ้านนะครับลำโพงกันน้ำเอ่อหนึ่งจุดหนึ่งตัวสองตัวนะครับสามตัวมีทั้งหมดสามตัวนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับจะมีช่องเข้าอีกแบบนึงนะครับอันนี้คือเข้าแบบทางผนังนะครับเป็นเสียงลำโพงนอกบ้านนะครับสองตัวนะครับแล้วมีไอ้เนี่ยเนี่ยสลิงสเตนเลสที่ผมบอกนะครับก็คือเป็นไฟช็อตนะครับถ้ามีสัตว์มาเหยียบปุ๊บเนี่ยไฟจะช็อตทันทีนะครับอันนี้ก็คือจัดการไว้เรียบร้อยนะครับอันนี้มองออกไปเนี่ยจะเห็นหลังคานะครับถ้าเราออกไป service นะครับออกไปตั้งระบบไฟช็อตหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเราบันไดมาตั้งแล้วก็ปีนออกทางนี้ได้เลยนะครับในหอนกก็เหมือนเดิมนะครับมีกล้องวงจรปิดหนึ่งตัวแล้วมีตรงนั้นอีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อดูด้านล่างนะครับนะครับเดี๋ยวผมลองวาดลงบินคร่าวๆนะนกดูตามแสงของไฟฉายนะครับนกจะบินเข้าเป็นลูปนะครับบินเข้ามาตามลำโพงตรงนี้มานะครับหนึ่งตัว แล้วบินมานะครับบางครั้งนะครับนกก็จะบินเล่นร่อนอยู่ในในในหอนี้นะครับในแปดคูณสี่เนี่ยบินร่อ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 นแล้วก็ ลงมาตามลำโพงนะครับตามแล้วดูต่อนะครับเขาจะตามไปที่ลำโพงอีกตัวหนึ่งบินเข้าไปจะมีลำโพงอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เข้าไปในบริเวณชั้นสามนะครับหรือนะครับบินร่อนปึ๊บแล้วจะลงชั้นหนึ่งนะครับเขาก็จะบินอย่างนี้มาอย่างนี้นะครับตามตามไฟฉายนะครับแล้วก็จะบินวนนะครับบินวนมาเนี่ยเห็นไหมครับมันจะโล่งลงไปถึงชั้นสองก็คือนกจะบินเลี้ยวขวาตามเข็มนาฬิกานะครับมาตามลำโพงนำตัวนี้นะครับแล้วจะเลี้ยวอีกรอบนึงนะครับเพื่อที่จะลงชั้นหนึ่งนะครับอันนี้คือลงแบบช่องลิฟต์ผสมบันไดนะครับก็ลองสังเกตดูนะครับว่าในบ้านเราเนี่ยนกบินลักษณะไหนวงที่เขาบินอยู่วงไหนบินยังไงนะครับแล้วเราก็ติดลำโพงตามนั้นได้เลยนะครับถ้าเปิดไปแล้วมีนกเก่าอยู่นะครับก็จะง่ายเราก็สังเกตจากนกที่อยู่ในบ้านเราได้เลยนะครับว่ามันบินยังไง แล้วติดนะครับเพื่อที่จะเก็บลูกนกใหม่ เราจะออกแบบยังไงก็ได้นะครับให้ตรงตามหลักการนะครับก็คือบ้านปลอดภัยนะครับเลี้ยวร่อนได้อะไรได้ด้วยความเร็วนะครับแล้วก็มีความมืดนะครับไม่ใช่ว่าเจาะไปสว่างโล่เลยคือมันจะไม่มีนกอันนั้นไม่มีนกนะครับเอาง่ายๆคือให้มืดให้ปลอดภัยให้บินได้เร็วที่สุดนะครับเผื่อข้างนอกมีศัตรูเข้ามาบ้านมันก็ได้รู้สึกปลอดภัยนะครับมีผนังมีหลืบเพื่อกันลมอัน ความชื้นนะครับ partition ตัวนี้นะครับสำคัญนะครับถ้าเราไม่มี partition ตัวนี้ปั๊บเนี่ยพอมันโล่งเนี่ยนกจะบินมาสเปซสปะนะครับแล้วก็จะบินดิ่งไปซ้ายตัวไปขวาตัวเอ่อพอโล่งๆมันก็กลับนะครับพอเรามี partition อย่างนี้เท่ากับว่านกต้องบินเส้นทางนี้เส้นทางเดียวนะครับส่วนพอบินเข้ามาชั้นสามเนี่ย อันนี้ก็จะมีกล้องด้านหลังหนึ่งตัวนะครับมีลำโพงนำทางนะครับไอ้ลำโพงที่เราเห็นเรียกว่าลำโพงนำทางนะครับ ลำโพงในบ้าน ลำโพงในนะครับสิบตัวลำโพงนำก็เนี่ยตามผนังตามอะไร ท่อนหมอกอะไรยังมีเหมือนเดิมนะครับมีปลั๊กกันน้ำอัลตราโซนิกเหมือนเดิมนะครับมีก๊อกน้ำให้ทุกชั้นนะครับชั้นละสองจุดนะครับมีก๊อกไว้ล้างมือชั้นละหนึ่งจุดนะครับก็ประมาณนี้นะครับลงมาตามลำโพงนำตัวนี้นะครับลำโพงนำทางมาเนี่ยแล้วก็เลี้ยวขวาปุ๊บไอ้ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับถ้านกมันตามลำโพงตัวนั้นมาบินจากชั้นสามมาแล้วก็มาหาลำโพงตัวนี้นะครับตัวนี้แล้วไปไหนต่อก็คือไปตรงนั้นนะครับเนี่ยเราจะมองเป็นนกเลยนะครับบินมานี่ปึ๊บเนี่ย เลี้ยวขวาปั๊บมันจะมีลำโพงอีกตัวนึงนะครับเห็นไหมลำโพงที่ใต้คานนะครับลำโพงใต้คานเนี่ย ทุกชั้นนะครับเราต้องการให้นกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเราบังคับบินได้เลยนะครับเนี่ย ไอ้ที่บอกถ้าลงทางลิฟต์นะครับลงมาทางลิฟต์เนี่ยเข้าชั้นสองตรงนี้ก็ได้นะครับเข้าทางนั้นก็ได้นะครับมีประตูต่อนะครับลำโพงนำนี่สำคัญมากนะครับลำโพงนำลำโพงนำนะครับแล้วมองขึ้นไปเห็นไหมครับทะลุไปถึงหลังคาเนี่ยจากชั้นสองมองทะลุไปถึงหลังคาเนี่ยนก open loop เข้ามา เลี้ยวมาอย่างนี้นะครับตรงบันได เนี่ยมันจะมีช่องอากาศนะครับเราติดมุ้งลวดติดหมอบเรียบร้อยนะครับลมแรงมากนะครับตรงนี้ อันนี้พ่นหมอกเวลามันทำงานอัตโนมัติมันจะพ่นอยู่ลักษณะนี้นะครับนี่เห็นไหม หมอกจะไม่ถึงไม้นะครับตรงนี้เห็นไหมนี่ลองดู อนาคตนะครับจะแยกชั้นของพ่นหมอกแรงดันสูงนะครับเราใส่วาล์วใส่วาล์วใส่วาล์วแยกชั้นได้เลยนะครับชั้นหนึ่งหนึ่งตัวชั้นสองหนึ่งตัวได้หมดเลยนะครับ โอเคครับก็อย่างที่บอกนะครับสามชั้นน่าจะดูจนเข้าใจไม่มากก็น้อยนะครับอันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเปิดเสียงเรียบร้อยนะครับนี่ อันนี้เปิดเสียงใช้งานจริงนะครับพวกนี้นะครับอัตโนมัตินะครับอัตโนมัติทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวถึงเวลานะครับเครื่องจะทำงานอัตโนมัติปั๊มเอ่อพวกพวกนี้เปิดออโต้หมดนะครับ นี่โอเคนะครับ ก็ตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ขอลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ประมาณนี้